นะครับมีสถานที่จำกัดอนุโมทนาบุญ นะครับพอประธานในพิธีนั่งลงเราก็จะกล่าวคำไหว้พระรับศีล และ ปูน นะครับท่านได้น้อมผ้าไตรบวชผ้าใหม่บวชพระใหม่อนุโมทนาบุญกับท่าน นะครับบุญเกิดรวดเร็วทันใจ บุญบารมีเกิดรวดเร็วทันใจนะครับ สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา เอมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ กล่าวคำอาราธนาศีลพร้อมๆกันนะครับสาธุกาสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ สู่การพิธีถวายกฐินณวัดเขากระดานเพชรแห่งนี้ก็เรียนญาติธรรมนะครับทุกๆปีเราจะมีกิจกรรมประมาณนี้ สาธุหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุพภาคณะมาการังกะโร มะเส นะ นัง
กฐินัง
อัฏฐระโต
อัฏฐระตุ
อัมหากัง
สาธุ สาธุคุณโยมนำผ้า มาถวายหลวงพ่อตรงนี้เลยข้างบนก็ถวายเลยนะ เออสาธุ เดี๋ยวถวายเสร็จแล้วพระสงฆ์จะได้พิจารณาองค์ที่ เหมาะสมข้างบนรอแป๊บหนึ่งตอนนี้ข้างล่างกำลังถวายผ้ากฐินอยู่ สาธุ สาธุสาธุ สาธุ เอาบาตรมาด้วย บาตรมาด้วยที่ที่มีเออเอามา ทั้งบาตรทั้งอัฐบริขารเอามาให้เออถวายหมด สาธุเออ สาธุ สาธุสาธุเออ รอแป๊บหนึ่งนะข้างบนใจเย็นๆสาธุสาธุ อ่ะมา เข้ามาเลยจ้ะไม่ต้องกราบก็ได้เพราะว่ามัน มันจะ ทำให้เสียเวลาเนาะเออมา สาธุขอให้รวยขอให้รวย สาธุ อึ๊บอืม อ่ะมา สาธุอ่ะเอาออกไปเช็คเลย อ่ะเมื่อหลวงพ่อรับแล้วเอาออกไปเช็คคนที่อ่าเอาออกไปเช็คแล้วก็ค่อยเอาปัจจัยมาถวายหลวงพ่อเช็คให้ได้ยอดแล้วก็เขียน เขียนมาถวายสาธุอ่ะยกกลับคืนไปเลย อ่ะเอากลับไปนับให้เรียบร้อยแล้วก็เอาปัจจัยเข้ามาถวายหลวงพ่อเด้อ อ่าเป็นสายของใครชื่ออะไรได้เท่าไหร่สาธุอ่ะเอาออกไปเช็คเลยเอาออกไปเช็คเองเลยนะเช็คให้เรียบร้อยแล้วค่อยเข้ามาถวายหลวงพ่อ เออคุณแม่คำภูสาธุอ่ะคุณแม่เอาไปเช็คให้กรรมการช่วยเช็คก็ได้นะ อ่าคุณพ่อประเสริฐคุณแม่ทองคำสาธุอ่าเอาออกไปเช็คเออแล้วก็เอาปัจจัยมาถวายหลวงพ่อ สาธุคนสมศักดิ์พร้อมกับสายพัทยา สาธุ อ่ะเอาออกไปเช็คเลยอ่าออกไปเช็คเลยนะ สา อ่ะสาธุอ่ะเอาไปเช็คเอาไปเช็คให้เรียบร้อยแล้วก็เอาปัจจัยมาถวาย อ่ะสาธุเอาไปเช็คเลย เออ อ่ะมาสาธุเอาไปเช็คเลยจ้ะ อ่า มาสาธุอ่ะเอาไปเช็คให้เรียบร้อยแล้วก็เขียนสายนั้นได้เท่าไหร่สายนี้สาธุเนี่ย สาธุ อ่าสายของท่านชื่ออะไรได้เท่าไหร่เช็คแล้วก็ค่อยมาถวายหลวงพ่ออ่า สาธุ สาธุ สาธุอ่ะไปเช็คเลยจ้ะไปเช็คเลยสายของคุณหมอโรงพยาบาล น้องเสือสาธุเอาไปเช็คเลยจากของคุณแม่ สาธุ เออ สาธุเอาไปเช็คเลยจ้ะไปเช็คเลยนะ ใช่ไหม สาธุโอ้สวยสวยสาธุเอาไปเช็คเลยเอออ้าวสาธุเอาเอาไปเช็คเลยจ้ะ นะ เออสาธุเอาไปเช็คเลยจ้ะนะ อ่า สาธุอ่ะคุณโยมเอาไปเช็คเลยนะไปนับเลยว่าได้เท่าไหร่สายอะไรเขียนชื่อให้ด้วยสาธุอ่ะสาธุ เนี่ย
อ๋อพุ่มที่สามสาธุอนุโมทนาไปเช็คเลยจ้ะยกไปเช็คเลยนะเช็คนับเสร็จแล้วค่อยเอาปัจจัยมาถวายหลวงพ่อนะ เออ อันนี้สาธุเอาไปเช็คเลยลูกไปเช็คเลยไปเขียนเช็คเลยนะ ไปแกะเช็คเลยว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็เอามาตามปัจจัยมาถวายหลวงพ่อจะได้ให้กรรมการเขาได้รวบรวม สาธุอ่า อ้าว อ่ะสาธุเอาไปเช็คเลยคุณโยมนะเอาไปเช็คของต้นของใครของมันนะสาธุ อ่า สาธุ เออ สาธุโอ้ ของคุณ แม่ อะไรของปู่ฤาษีร้อยแปดพร้อมด้วยลูกศิษย์เออ มา เข้ามาเลยจ้ะ สาธุอนุโมทนาบุญ สาธุอ่ะเอาไปเช็คเลยจ้ะไปเช็คเลยนะได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวเอายอดมาให้หลวงพ่อสาธุ อ่ะเอาไปเช็คเลยจ้ะ นะ เขียนชื่อให้ด้วยเด้อว่าสายไหนอะไรยังไงอ่ะสาธุอ่ะสาธุเอาไปเช็คเลยจ้ะไปเช็คเลยนะ ไปเช็คแล้วก็ เอายอดมาพร้อมปัจจัยสาธุคณะศิษย์จากขอนแก่นเอามาสาธุเอาไปเช็คเลยลูกไปเช็คเลยไป เนี่ยแล้วก็ค่อยเอายอดมาให้หลวงพ่อ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเนี่ยสาธุ เอาไปเช็คเลยจ้ะไปเช็คเลยอันนี้ยอดรวมเท่าไหร่จ๊ะ สองหมื่นนครปฐมสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้าขออนุโมทนาจ้า อ่านิมนต์ข้างบนได้ พิจารณาสาธุคุณโยมขออนุโมทนาบุญนะ อ่ะเอาไปยอดไปเช็คเลยลูกไปไปเช็คไปเช็คเลยไป เออ